สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา จับสัญญาณการล่มสลาย ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ และระบอบเผด็จการขวาจัดที่หนุนหลัง รัฐบาลประยุทธ์อยู่ สัญญาณที่ชัดเจนวันนี้ก็คือการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่สุ่มเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะการอุ้มเอานักศึกษาอุ้มเอา ผู้ประท้วงไปกักขังไว้จนกระทั่งเกิดการตามหากัน นี่คือสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์กันว่า เหตุใด อำนาจรัฐจึงกล้าใช้วิธีการในการสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชน ก่อนอื่นเราจะต้องมาดูหลักการปกครองที่ใช้ในการปกครองประเทศหรือการปกครองผู้คน มีทั้งหมดใหญ่ๆก็คือ 4 หลัก หลักที่ 1 ก็คือ ใช้ หลักคุณธรรมในการปกครอง หลักที่ 2 คือการใช้หลักกฎหมายในการปกครอง หลักที่ 3 คือการใช้หลักอามิสสินจ้างในการปกครอง หลักที่ 4 คือ การใช้ความหวาดกลัวในการปกครอง ถ้าหากผู้ปกครอง มีคุณธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม ผู้ปกครอง ก็จะใช้หลักคุณธรรมในการปกครองประเทศปกครองบ้านเมือง แต่หากเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นสังคมที่กว้าง ผู้ปกครองก็จะใช้หลักสองหลักมาผสมกันนั่นคือ 1. หลักคุณธรรม 2. หลักกฎหมายใช้สองหลักนี้ในการปกครองประเทศปกครองประชาชนในชาติให้เกิดความสงบ ให้เกิดความสุข ไม่มีปัญหา เกิดขึ้นในสังคม แต่หากเป็นผู้ปกครองที่ไม่ดีเป็นผู้ปกครองที่จัดอยู่ในขั้นเลวร้ายผู้ปกครอง ก็จะใช้หลักที่ 3 ก็คือใช้อามิสสินจ้างในการปกครอง หรือ หลักที่เลวร้ายที่สุดการปกครองที่เลวร้ายที่สุดก็คือใช้หลักความหวาดกลัวในการปกครองประเทศ วันนี้เรามาดูว่า อำนาจรัฐของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ใช้หลักอะไรในการปกครองประเทศ หลักที่รัฐบาลประยุทธ์ใช้ก็คือใช้อามิสสินจ้าง อามิสสินจ้างไม่ใช่เรื่องเงินทองนะครับอามิสสินจ้างแปลเป็นเรื่องของการให้คุณให้โทษ แปลไปเป็นเรื่องของการให้ตำแหน่งให้หน้าที่ นี่คือการตอบแทนแบบอามิสเช่น ใคร ที่ทำงานถูกใจก็ปูนบำเหน็จรางวัลมอบตำแหน่งมอบอำนาจหน้าที่ให้โดยไม่สนใจว่าบุคคลคนนั้น มีคุณสมบัติเพียงพอต่อการรับตำแหน่งนั้นๆหรืองานที่ไปปฏิบัติแทนอำนาจรัฐหรือไปทำแทนรัฐบาลนั้น เป็นงานที่ ชอบธรรมเป็นงานที่ถูกต้อง เป็นงานที่รักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมหรือไม่ ตรงนี้ผู้ปกครองที่ไม่ดี จะไม่ได้เอามาเป็นฐานในการปูนบำเหน็จรางวัลแต่จะเอาความถูกใจของตนเองมาเป็นการปูนบำเหน็จรางวัลเป็นอามิสสินจ้าง นี่คือหลักของการปกครองโดยอามิสสินจ้าง และหากปกครองโดยอามิสสินจ้างแล้ว คนในชาติยังไม่อยู่ในการปกครองมีการต่อต้านมีการลุกขึ้นมาที่จะตรวจสอบผู้ปกครอง เมื่อผู้ปกครองจนหนทางก็จะใช้หลักสุดท้ายก็คือความหวาดกลัว ความหวาดกลัวก็จะนำมาซึ่งการควบคุมพี่น้องประชาชนในชาติให้อยู่ในความสงบ อยู่ในความหวาดกลัวไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านผู้ปกครองรัฐ ตรงนี้เรามาดูว่าพลเอกประยุทธ์ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้ใช้หลักของความหวาดกลัวเข้ามาปกครองประเทศหรือยัง ตอนนี้ปรากฏชัดครับ พลเอกประยุทธ์ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์กำลังปล่อยให้เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง ไปดำเนินการที่ส่อให้เกิดความหวาดกลัวกับพี่น้องประชาชนที่ลุกขึ้นมาต่อต้านพลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาขับไล่พลเอกประยุทธ์ การกักขัง การอุ้มการอุ้มหาย การข่มขู่ การใช้ความรุนแรงนี่คือหลัก ที่รัฐบาลประยุทธ์กำลังใช้ในการปกครองประเทศนั่นคือการสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้อง ประชาชนในชาติของตนเอง ในทางหลักการปกครองนั้น หากผู้ปกครองหรือรัฐบาลใช้ความหวาดกลัวในการปกครองคนในชาติของตนเอง มันสะท้อนให้เห็นว่า ขณะนั้นอำนาจของเขาแทบจะไม่หลงเหลืออยู่แล้ว อำนาจของเขา ไม่เพียงพอที่จะทำให้พี่น้องประชาชนในชาติยอมปฏิบัติตามคำสั่งยอมปฏิบัติตามนโยบายของผู้ปกครองหรือรัฐบาล อยู่ในสภาวะเสื่อมทรามทางการปกครองสูงสุด นี่คือสิ่งที่ปรากฏให้เห็นชัด ดังนั้น หากผู้ปกครอง หากรัฐบาลใด ปกครองด้วยความหวาดกลัวสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในชาติของตนเอง แสดงว่า เขาอยู่ในช่วงสุดท้ายของการมีอำนาจอยู่ อำนาจของเขากำลังจะพังทลายลงแล้ว ดังนั้น ยุทธวิธีสุดท้ายที่จะรักษาอำนาจของตนเองไว้ได้ก็คือการสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน เพราะผู้ปกครองหรือรัฐบาลรู้ว่าหากประชาชน ไม่หวาดกลัวไม่เกรงกลัวอำนาจรัฐบาลการลุกขึ้น เพื่อจะโค่นรัฐบาลเป็นไปได้ง่ายมาก และเขารู้ว่า องคาพยพที่หนุนหลังเขาอยู่ไม่มีศักยภาพเพียงพอในการปกป้องให้รัฐบาลมีอำนาจต่อไปได้ นี่คือข้อสังเกตที่สำคัญที่สุด ผู้ปกครองคนใด รัฐบาลใดกำลังจะล่มสลาย จะสะท้อนออกมาโดยการใช้ความหวาดกลัวใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนคนในชาติของตนเอง เมื่อเรามองเห็นสถานการณ์นี้ ย่อมแสดงให้เห็นชัดเจนว่าขณะนี้ รัฐบาลประยุทธ์ เผด็จการขวาจัดที่หนุนประยุทธ์อยู่กำลังอยู่ในช่วงสุดท้าย ของการจะรักษาอำนาจของตนเองไว้ได้ จึงสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อคาดหวังว่า เมื่อประชาชนกลัวแล้วจะไม่กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านหรือขับไล่รัฐบาลประยุทธ์ออกจากตำแหน่ง แต่หากว่าพี่น้องประชาชนไม่หวาดกลัวไม่เกรงกลัว ไม่ยอมรับอำนาจเถื่อนไม่ยอมรับกฎเถื่อนไม่ยอมรับการอุ้มหายไม่ยอมรับการกักขังไม่กลัวการข่มขู่ไม่กลัวการใช้ความรุนแรงของอำนาจรัฐที่กระทำต่อประชาชน ตรงนั้นแหละครับ คือจุดสิ้นสุด และจะเกิดการพังทลายของโครงสร้างอำนาจรัฐเผด็จการการพังทลายนี้จะพังทลายเหมือนโดมิโน ค่อยๆล้มทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนถึงโดมิโนตัวสุดท้ายและเมื่อนั้นโครงสร้างอำนาจเผด็จการไทยทั้งหมดจะล้มคืนลง อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ชาติไทย ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ จับตาดูการใช้อำนาจเถื่อนของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงที่กระทำต่อพี่น้องประชาชนคนในชาติของตนเองในขณะนี้ เราจะเห็นว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่มหาศาลของเผด็จการนั้น แท้จริงแล้ว ได้ แตกร้าวไปหมดรอวันล่วงหล่นและพังทลายมาแค่นั้น วันนี้ผมไทกร พลสุวรรณขอลาท่านที่เคารพทั้งหลายไปก่อนครับถ้ามีเหตุการณ์สำคัญจะมาพูดจากับท่านที่เคารพทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ